COSTCO นะคะ COSTCO
I think khaki he means like the real khaki, the light khaki. He wants dark blue and the army green.
Yeah.
Or the army green like that.
ปรากฏว่าเขาจะมาทำบัตรให้ทำไม่ได้เพราะลืมพาสปอร์ตมานะคะ ไม่ได้เอาพาสปอร์ตมา ก็เลยยังทำไม่ได้ เสื้อเด็กๆน่ารัก
No, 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 no. I want to. No, he means this color.
เสื้อของผู้ชาย L L L M L L X L L น้องไปไหนแอน
รถอยู่ไหน
อยู่นี่
จะเอาอะไร
ซื้อเสื้อพี่อ้วนได้ไหมเนี่ย เสื้อยืดอ่ะ แพงไหมมาดูดิ เนี่ยสองตัวแพงไหมเนี่ย
ซื้อต้องดูตัวเองต้องดูว่า อันนี้มันเป็นเสื้อเชิ้ต
เสื้อใส่นอนใช่เขาใส่นอนไงเขาไม่ค่อย
ธรรมดาที่อยู่ข้างในนะ มันเป็น active มันเป็น active คือเสื้อออกกำลังกาย มันจะร้อน นี่ไง men active free two pack ถ้าอยู่ซื้อดีๆเข้าไปหน่อยเลย
อะไรล่ะไม่เป็นซื้อไม่เป็น
มันก็มีเยอะแยะเลย อันนั้นเป็น แต่ราคามันก็อยู่ตัว12
นี่ตัวเดียว เอาตัวเดียวถ้างั้นอ่ะ อันนี้ก็สวยนะเนี่ยสีเนี่ย ดูที่ใส่ตัวกลางนี่ โอ้ยตัวเล็ก
ก็เล็กก็สิ
เล็ก ต้องเอาตัว L
L ไม่มี L นี่ สวยเลยสีเขียวอะ
อ๋อก็เนี่ยแหละสวยดี รู้สึกแต่เขาชอบสีนี้นะ สีนี้ป่ะ ผ้าไม่ดีเนาะ
เดินดูรอบๆก่อน เดินดูแบบว่าใช้สายตาสอดส่ายดูก่อนแล้วค่อย ซื้อกางเกงขาสั้นเนี่ยเขาก็น่าจะ happy กว่าไหม อยู่บ้านนะถอดแต่เสื้อตลอด เนี่ยสามตัวสามตัว9 บาท
เกงขาสั้นเหรอ
นี่
เสื้อเหรอ
เออสามตัว9 บาท
สีอะไรมั่งอะ
มันมีเป็นเซตของมัน
แต่นี่ใส่แล้วดูดีนะเนี่ย นี่ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวละ14 บาท อันนี้เป็นเซตของมัน
มีเซ็ตมีหลายสีอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อันนี้สองตัวเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นลายนี้ ลายนี้กับลายนี้
อืม เรียบ
ไม่มีไซส์
มีสองหรือสามตัว
สองตัว เบอร์ L แต่ XL XXL
นี่เบอร์ M
เบอร์ M มันเล็กไม่ใช่เหรอ
เขาใส่ได้ถ้าเป็นคอเนี้ย
อยู่ดูที่มันรัดตัวนะ
นี่ฝรั่งไซส์ฝรั่ง ทำไมไม่ได้นี่ไซส์ฝรั่งนะแอน สีเนี้ยสี
ดูอ่ะ เนี่ยเบอร์ M
อันนี้มันใส่ไม่ได้
อ่ะไซส์ฝรั่งเบอร์ M
โอ้ได้ได้ได้
เนี่ยเบอร์ M
ได้
เบอร์ L ไปเลย
โอ้เขาไม่ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่นะพี่อ้วน
แล้วแต่งั้น
นี่ดูตัวนี้สิ อันนี้มันได้มันถูกกว่าไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันสีนี้กับสีนี้นี่99นี่9 บาท 97นี่ มีสีน้ำเงินอ่อนกับสีน้ำเงินแก่ แล้วนี้สีเทาสีเขียวเธอก็ดูเลย
นี่เนี่ยอันเนี้ยเอาอันเนี้ย สีเนี้ยแค่นั้นนะ
วางได้แล้วกล้องอ่ะ คนเขาถ่ายคลิปเขาถ่ายกัน5
ค่ะ ไม่
นาที10 นาทีนี่ถ่ายครึ่งชั่วโมง
อะไรนี่ไม่ถึงเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะปิดเพิ่งถ่าย ถ่ายแต่ของไม่ได้ถ่ายคน
ไม่ต้องจับเลยค่ะปล่อย Welcome. Have a wonderful day.
จบที่รูปดอกไม้สวยๆ